อัตตหิอัตโนนาโถ ตนและเป็นที่พึ่งของตน เอาสำบายดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรัก <laughs> สู่ขู่สู่คนเอาสาระมาฝากครับสาระดีๆมื้อนี้ เกี่ยวกับเครื่องกับเทอร์โบครับ เอาความเป็นไปเป็นมาครับ วางต้นเดือนพฤษภา อ่าประประมาณกลางเดือนครับกลางเดือน เมษาพฤษภาครับเมษากลางเดือนเมษาครับรถ หกล้อครับ เจ โอ เจ โอ ห้า ดี อ่าเป็นรถประกอบนอกครับ เมกาครับเมกาตระกูลฮิโนครับ แกนเทอร์โบเพิ่น คอนครับ เวลาเร่งเครื่อง กับปกปกติครับแต่ว่าผ่อนลงนี่มันสิไปหะกับอัน หอยโคงครับว่านี่ เอานี้ได้ครับตัวของมากับรถนี่ เอาตัวนี้เป็นของ เจ โอ ห้า อี ครับ เครื่อง เครื่องมาแต่เซียงกงครับตัวนี้ เทอร์โบสองลูกนี่เครื่อง เจ โอ ห้า อี กับ เจ โอ ห้า ดี แตกต่างกันฮอด เขาคุ้ยด้วยครับเด้อเขาคุ้ย เขาคุ้ยนี่ครับแตกต่างกัน นิดนึงแต่ว่าใส่กันได้ครับ หน้าแปลน หน้าแปลนตัวประกับเทอร์โบนี่ คือกันครับ หูจับถ้อยเสียตัวนี้ บ่อยู่หม่องเดียวกันครับนิดนึงห่างมาประมาณซ้ำนี้ ซ้ำนี้ครับทั้งหลังนี่แหละ เอาซื้อเบิ่งดีๆครับ แม่นจะซื้อซื้อเครื่องครับซื้อเครื่อง เจ โอ ห้า ดี กับ เจ โอ ห้า อี ครับ ให้สังเกตปั๊มน้ำนะครับเด้อ เอาสาระล้วนๆนะครับมื้อนี้วันนี้ <laughs> นี่ ปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้จะเป็นลูกใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นเสื้อเครื่องของแมคโครนะครับที่ เสื้อมันทะลุครับเสื้อมันแตก เอาไปซื้อเครื่องเก่านอก นะครับนี่เทอร์โบตัวนี้เครื่องเก่านอกของ เจ โอ ห้า อี ครับสองร้อย ฝาแดงครับสองร้อยสิบ กองขางเครื่องครับนี่ เขามาเอาตั้งแต่เสื้อ เอาแต่เสื้อสูบก็ฟ้าสูบครับนอกกัน ถอดออกเบิดครับใส่ของอัน อะไรเก่าไมโครเบิด หลังจากแกนมันรวมครับนี่แกนแกนมันรวมแล้วนี่ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับ สั่งเสียงกง กรุงเทพครับ สั่งเสียงกงกรุงเทพ มาประกอบครับ ได้ ได้อาทิตย์หนึ่งครับมีปัญหาครับ เทอร์โบเพิ่น สงสัยเพิ่นซ่อมแต่งไว้ครับเพิ่นละ เอามาขายครับ เอามือวานมือก่อนครับ เฮาว่าไกลอุดรก็เลยไป ซื้ออยู่เสียงสอเสียงกงอุดรธานีครับมาเปลี่ยน รู้สึกว่าดีขึ้นครับ เป็นปกติเหมือนเดิม มันเป็นเทอร์โบไฟฟ้าครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เทอร์โบไฟฟ้าตัวนี้ก็เทอร์โบไฟฟ้าด้วยครับนี่ สองร้อยสิบ เอาเฮามีเทอร์โบเก่าด้วยครับใครสนใจนี่ <laughs> สองร้อยสิบ เจ โอ ห้า อี นี่ อ่ะ ขายถึกๆขายจนซื้อได้ เอาเพิ่นปฏิถามว่า ปั๊มน้ำ ว่าเรื่องปั๊มน้ำครับวันนี้โอ้ลืมเขา ว่าไปแนวใหม่เซย ปั๊มน้ำ เจ โอ ห้า อี ครับ ของรถ ของรถหกล้อสิเป็นสิเป็นนี่ครับนี่ สิเป็นปั๊มน้ำครับ ลูกปืนสั้น ของแมคโครนี่สิเป็นลูกปืนยาวครับ ใส่ชุดซ่อม ถ้าว่าอยากซื้อใหม่ใส่ชุดซ่อมของ เอ โอ ครับ เอ โอ ก็หมายถึง ของรถสิบล้อครับ สิเป็นลูกปืนของรถสิบล้อ เป็นสงสัยเป็นปั๊มน้ำของสิบล้อครับตัวนี้ เพราะว่าเราบ่เคยเห็นรถ เอ โอ ว่ามันเป็นจังได แต่ว่าเรายามเทียบอะไรแล้วเราสั่งอะไร เอ โอ ครับ ของเมการุ่นใหม่ครับ เอา เสียวให้เบิ่งครับใส่ละฟ้าแดงมันอยู่ใส่ละ อืม เอานี่ครับนี่ มันจะเป็นอัน ฝาสูบที่มีไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ ติดมานี่ เอาเป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นครับนี่ นี่ครับกองไฟมันครับนี่ ยังครบเบิดเด้อครับของเฮานี่จะเป็นไดชาร์จปั๊มลม ไดสตาร์ทครับคอมแอร์ เอา ช็อตเบรก กองไฟระบบพับกองโซล่า อ่าได้ไฟวินพร้อมได้ล้างขาดพร้อม อ่า นี่ครับคือคือชุดเทอร์โบตัวนี้นะครับเด้อ นี่นี่เทอร์โบตัวนี้ครับ รถบ่มีปัญหานะครับนี่ แต่ว่าเทอร์โบใส่กันบ่ได้ครับเอาไปใส่แล้ว ใส่แมคโครก็บ่ได้ใส่ของ เจ โอ อาร์ ดี ก็บ่ได้ครับเพราะว่า ระบบไฟมัน บ่คือกันครับ เอาตัวนี้ครับตัวมันเสียนี่มันคอนครับนี่ มันคอนหลายแต่ว่าเขาไปซื้อใหม่มาแล้ว สั่งมาแต่กรุงเทพได้อาทิตย์หนึ่งครับเสียอีก มีปัญหาครับกล่อง มอเตอร์ตัวนี้ครับมีปัญหาพร้อม บานนี้เขาไปซื้อเอาสิพาไปเบิ้งครับ เอาตัววงยานเป็นตัวติดรถครับตัวนี้ตัวซื้อมาใหม่ครับ ซื้อมาใหม่แต่กรุงเทพครับสั่ง อ่าราคา บ่แพงครับหมื่นสอง แต่ว่าผมมาสังเกตเบิ่งคือซีเมน เทอร์โบซ่อมมาครับ อ่า นี่เป็นตัวนี้สีเกลี้ยงๆใหม่ๆ คันว่าของเพิ่นไม่แท้ มันคือสิมีปัญหาครับเพราะว่า นี่เขาขันใบพัดออกครับนี่ ของยานี่เขาว่ามันเป็นหยังจังหัวเขาละขันใบพัดตัวนี้ออกเบิ่งครับนี่ น็อตจับอยู่นี่สี่ตัวครับนี่ คลายเบิดครับเฮ็ดให้แผ่นตัวนี้โยกได้ครับนี่ เฮ็ดให้แผ่นตัวนี้โยกได้ และเฮ็ดให้มอเตอร์คันเร่ง สั่งงาน สั่งงานตัวนี้ผิดพลาดครับนี่สั่งงานตัวนี้ผิดพลาดครับนี่ เพราะว่าตัวนี้มันติงได้ครับมันติงได้งึกงักงึกงัก เพิ่นละสั่งงานตัวนี้คันเร่งตัวนี้ผิดพลาด เขาได้ไปซื้อ เทอร์โบอ่าเซียงกง สอเซียงกงมาแต่อุดรครับมาประกอบของเพิ่นมันแน่นดีครับ รถบรถปกติดีทุกอย่างครับบาดนี้หลังจากเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว กล่องก็ใส่ใส่กล่องของตัวนี้ครับนี่ กล่องมอเตอร์ เอาเอาให้เบิ่งเลยครับเด้อ ของเล็กๆน้อยๆบ่ควรพลาดครับ มันโยกได้ครับตัวนี้โยกได้นี่ ติงได้ลุ้นได้กึกกักกึกกัก ยามมอเตอร์เพิ่นสั่งงานมาเพิ่นนี่ติง ทำให้ค่า ทำให้ค่าของมอเตอร์ยัน ตัวปิดอ่านี่ครับตัวปิดอัน อันนี้อัน ระบบไฟฟ้าซอยทำงานนี่ครับบ่ได้ อาจจะ ปกติลักษณะนี้ ก็คือติดเครื่องครับถ้าหาเร่งเครื่องมันจะขึ้นมานี่ครับตืด ตืดขึ้นมานี่ครับ ของมัน ที่ใส่อยู่นี่มันบ่ติงครับเพราะว่ามันเป็นอย่างบ่ติงคือตัวนี้ติงได้ครับนี่ ตัวนี้ติงครับ ติงได้ซึ่งมันมีแท่นจับครับแท่นจับมอเตอร์ เขาก็เลยมึนครับมื้อนี้มาม้างเบิ่งว่ามันเป็นหยังจังอัน มันเป็นหยังจังอัน จังหัวคือมันคือแน่นอยู่บ่แม่นว่ามันคอนแห้งนะครับถือว่าแน่น <coughs> มันเป็นหยังจังหัวเขาก็เลยมามือเบิ่งมาลือเบิ่ง น็อตสี่ตัวอยู่นี่ครับคายนี่ เฮ็ดให้น้ำมันไหลออกแต่เอามาใส่ที่แรกครับสิแห้งดีครับบ่มีปัญหาครับ แต่ว่ามาสังเกตว่ามันคายได้จังไดครับนี่ น้ำมันไหลออกมาครับน้ำมันไหลออกเข้าอินเตอร์ครับ เข้าอินเตอร์ไปหลายเติบครับ ก็แปลกประหลาดอยู่ดอก มันเป็นหยังคือคายคือหลวม เอา เบิ่งเด้อครับเด้อซื้อของเสี่ยงกงก็ได้ซื้อของบ่ได้เบิ่งนี่ จากยากแน่ครับ เฮาก็เลยตัดสินใจไปซื้อ ใกล้บ้าน แพงแน่ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับได้เบิ่งของเบิ่งหยัง สั่งของ ทางเพจทางหยังโอ้อันตรายหลาย <laughs> เอาให้เบิ่งครับ ที่ว่าความชั่วของเจ้าของก็เป็นไปได้ครับ ซื้อของบ่ได้เบิ่งครับก็เบิ่งแต่เขาส่งรูปมาให้ ราคาก็ถูกถูกถูกหลายครับถูกหลายกว่าอุดรนี่หลายเท่าเท่าโตครับ แต่ว่ามันบ่จบครับ ใกล้บ้าน ร้านขายใกล้บ้านครับ เอาสิดีกว่าครับ รถบ่มีกำลังเลยเด้อครับนี่รถบ่มีกำลังครับ ความร้อนขึ้นบ่มีกำลัง หลังจากเปลี่ยน เทอร์โบตัวซื้อมาใหม่ครับลูกที่สามเลยครับลูกที่สาม <laughs> เบิดเงินไปประมาณห้าหมื่นครับ ซื้อดูหลายห้าหมื่นกว่าบาท เอา เดี๋ยวนี้เป็นปกติครับก็สิ หายแล้วครับหายหายเป็นปกติ เรื่องเล็กๆน้อยๆครับเด้อเทอร์โบเด้อ หาลางคนว่าโอ้ย ซ้ำนี่ก็มาเว้าสู่ฟังว่าซั่น เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งครับ เหตุ อาการ การเกิดครับ ของเครื่องรถแต่ละคนแต่ละอย่าง สิพ้อบ่คือกันครับ อันนี้เฮามาแชร์ประสบการณ์ครับนี่ให้เบิ่ง ว่าเทอร์โบนี่แผ่นตัวนี้ติงนี่ แผ่นตัวนี้ติงได้ สาเหตุที่มันติงได้ก็น็อตคายมันเป็นหยังจังคายครับนั่นล่ะคือสาเหตุ เพิ่นบ่ใส่น้ำยาล็อกเกลียวบ่หรือจั่งใด เฮาก็ขันเข้าไปแล้วที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิประกอบไปครับ คิดว่าบ่เสียครับตัวนี้ครับ ถ้ามันเป็นโอกาสหน้าก็สิ เอามาจับซุบใส่คือเก่าล่ะ ทดลอง คันบ่ได้อีหลีก็จั่งสิซื้อใหม่ มันเป็นระบบเทอร์โบไฟฟ้าครับบ่บ่แม่นระบบรถเมืองไทยครับ เป็นรถเก่านอก มันสิใช้ไฟฟ้าเบิดในการขับเคลื่อน ทุกอย่างครับ อีเป็น อี จี อาร์ อิหยังก็สร้างมันสิเป็น รถในไทยก็ควบคุมอยู่ครับ แต่ว่าเทอร์โบมันสิบ่ควบคุมครับของโดมิเนเตอร์สิบ่มีสิบ่มีไฟมาควบคุมเทอร์โบครับ เทอร์โบสิเป็นเทอร์โบบ้านเฮานี่ครับ ซ่อมง่ายครับ เอาฝากไว้ครับ เงินแสนอย่าได้ขาดบ้าน เงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋า เอาอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ มีปัญหาเทอร์โบ ปัญหาลูกแตกครับ แก้ยากแก้บ่หาย ซ่อมเอาเองคือเก่าครับ คือเก่าเช่นเคยครับ อยู่ดีมีแฮงสำบายดีครับผม